เส้นทางของฮั้วสว กำลังใกล้สรุปครับตอนนี้อยู่ที่เมื่อใดเท่านั้น ที่สำนักงานเลขาธิการกกต.จะเสนอเรื่อง เข้าสู่ที่ประชุมกกต.ชุดใหญ่เพื่อ ร้องต่อศาลฎีกาแผนกเลือกตั้งครับ
โอ้ไปไหนๆคนก็ถามทั้งผมถามพี่โอเมื่อไหร่จะจบ เมื่อไหร่จะจบคือเรื่องของฮั้วสวมันเหมือนมีสองกลุ่มกลุ่มหนึ่งเหมือนจะเร่งตามกระบวนการ
ครับ
เพราะถ้าไม่ทำเนี่ยโดน157หลักฐานเชิงประจักษ์เยอะขนาดอีกกลุ่มดูเหมือนจะยื้อนะ
รอ
อารมณ์แบบนั้นนะ
ผมว่ามึงอีกกลุ่มหนึ่งที่ยื้อรอสัญญาณครับ
สัญญาณน่ากลัวมากเขาบอกกกต.เป็นหนึ่งองค์กรอิสระที่มีสัญญาณโทรศัพท์ มาอย่างต่อเนื่อง
ครับ
ส่วนจะเป็นใครนั้นก็สืบสอบกันเองแล้วกัน <laughs> นะต้องบอกว่าเรื่องของฮั้วสวเนี่ย
นี่
มีการหมายเรียกไปทั้งหมด7ล็อตนะฮะ7ล็อตก็
7 ล็อต
รวมหมด162แต่ หลังจากไปเชื่อมโยงเส้นทางเงินดูเกี่ยวข้องพฤติกรรมต่างๆแล้วเนี่ย ที่มีจะดำเนินการยื่นให้คณะกรรมการกกต.ชุดใหญ่เนี่ย
ครับ
หลังจากคณะกรรมการชุด26ใช่ไหม
ใช่
เลขที่ออก229ฮะเกี่ยวพันกันเลยฮะ
คุณดู
229
มันต้องเป็นกลุ่มขบวนการแน่นอนใน229แยกออกเป็น2กลุ่ม
แยกเป็นสวที่ดำรงตำแหน่งในปัจจุบันอยู่เนี่ย138 138ตัวเลขไม่เปลี่ยนเลยนะ
ครับ
ตัวเลขตั้งแต่วันแรกที่คดีฮั้วสวก็138บวก2จำได้ไหมฮะสำรอง2คือ140แต่เป็นสวปัจจุบัน138และที่น่าสนใจคืออยู่ตรงนี้ด้วยครับ91ครับที่ไม่ใช่สวดูเหมือนว่า91ไม่ใช่สวดูเหมือนไม่น่าสนใจไหมแต่จริงแล้วเนี่ยระดับบิ๊กทั้งเลยฮะ
ครับ ใช่
บิ๊กของพรรคการเมืองหรือว่าผู้นำทางจิตวิญญาณของพรรคการเมืองเนี่ยอยู่ในกลุ่ม91ครับ
และรวมไปถึงอะไรผู้สมัครสวที่ไม่ได้เป็นสว เป็นผู้พลีชีพเป็นทั้งลูกมือเป็นทั้งมือปืนครับ
ครับ เขาบอกวันนี้มาสารภาพแล้วเนี่ยดับเป็นสวเลยนะ
ใช่
ใน4คน
4 คน
4ใน138สารภาพเรียบร้อยแล้วฮะนี่ไปไกลแล้วครับ
สนั่นลั่นทุ่งกัน
ครับ
ปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาบอกว่าคดีฮั้วสวเนี่ยวันที่14 กรกฎาคมคณะอนุสืบสวนไต่สวนชุดที่ 26 จะเสนอสรุปทั้งหมดเสนอให้ที่ประชุมกกต.เสนอผ่านสำนักงานไปเลย
นี่ ครับ ครับ
ปรากฏว่ากกต.ออกมาแถลงปั้งเลยออกหนังสือต้านเลย
ไม่มีครับ ข่าวนี้ไม่เป็นความจริงแต่ผมคิดว่าข่าวนี้เดิมจะเป็นความจริง
ใช่ ไม่มีควัน ที่นั่นไม่มีไฟครับ
เดิมจะเป็นความจริงฮะ
ถามว่าตกลงแล้วมันจะเลื่อนไปตอนไหนมีข่าวกระเซ็นกระสายออกมาถ้าเลื่อนจากวันที่ 14 17เขาจะประชุมชุดใหญ่
เขา ต้อง17 เพราะ17ในวันสุดท้ายไหมที่ขอเวลานั้นใช่ไหม
10 กรกฎาคม
โอ้โหนี่
นับกันวันนั้นวันที่รับรอง
อ๋อวันรับรอง
ถ้าไม่17เขาบอกว่าที่24 กรกฎาคมกกต.ชุดใหญ่ก็ประชุมอีก
เอาเลยถ้า10 24ไม่ได้อีกอะ
เอาเลื่อนไป31 กรกฎาคมไหมล่ะ
พี่โอนอย่าไปชี้นำอะเดี๋ยวก็
ต้านทานเสียง เรียกร้องประชาชนให้อยู่แล้วกันตอนนี้กกต.ชี้แจงออกมาชัดเจนโดยการออกหนังสือว่าไม่จริง
14เป็นไม่ได้หรอกเพราะคดีเนี้ยมันต้องมี4ขั้นตอน ตอนนี้เพิ่งอยู่ขั้นตอนที่1เอง
นี่4ชั้นของเขา ตอนนี้เขาบอกว่าเลื่อนได้ก็เลื่อนไปแต่เลื่อนยังไงนะให้ดูให้ดีนะ
ครับ
ตอนนี้ผู้ถูกกล่าวหามีทั้งหมด229 คน ถูกกล่าวหาในคดีฮั้วสว
ครับ
ขั้นตอนตอนนี้ ยังไงยังไงกกต.ชุดใหญ่ก็รับไม้ในการฟ้องต่อศาล แผนกคดีอาญาเลือกตั้ง
ครับ
และเหตุตอนนี้ชัดเจนที่สุดนี่ผมคุยกับอนุมาเลย
ทำไมต้องดำเนินการ229ล่ะ
บอกว่ารวบรวมหลักฐานและพฤติการที่ไม่สุจริตแล้ว
พบว่าอะไร
ฮั้วคะแนน
หัวคะแนน
จ่ายเงินจูงใจ
2แล้ว
เส้นทางการเงิน
3
ที่ต้องสงสัยไปยังผู้สมัครและกลุ่มมือปืนกลุ่มพลีชีพ
มือปืนคือสมัครเพื่อมาโหวต
บังโหวตครับ
ไม่ใช่มือปืนยิงยิงจริงมือปืนโหวตเดี๋ยวคนตกใจนึกว่ามีมือปืนด้วยบทลงโทษล่ะหากศาลตัดสินว่าการกระทำความผิดจริงผู้ถูกกล่าวหาอาจได้รับโทษจำคุกตั้งแต่1
คราวนี้
ถึง 10 ปี
ครับ
ปรับ 20,000 ถึง 200,000 บาทหรือถูกเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้งเป็นเวลา20 ปี
คดีฮั้วสวตอนนี้ ชุดใหญ่ไฟกระพริบเนี่ยจะทำยังไง
ครับ
นี่อนุเขาบอกผมอย่างนี้พี่วีอนุเขาบอกว่า เขาทำเสร็จแล้ว
ครับ
รวบรวมพยานหลักฐานคำชี้แจงสรุปความเห็นหมดแล้วจะส่งให้สำนักงานและกกต.ชุดใหญ่พิจารณาเพื่อฟ้อง
ขั้นตอนเป็นนั้นครับ
คดีฮั้วสว ผู้ถูกกล่าวหาทั้งหมด
ครับ
229 ราย ชุดปัจจุบัน138และผู้เกี่ยวพันอีก91 ราย
ในจำนวนผู้กล่าวหาใน91รายเนี่ยฮะมีผู้นำสูงของพรรคการเมืองใหญ่หรือบิ๊กสีน้ำเงิน รวมอยู่ด้วย
ตอนนี้ถ้ากกต.ชุดใหญ่พิจารณาส่งคดี ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาเพื่อการเลือกตั้ง
และเป็นไงครับ
จะส่งผลให้สว ต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ทันที
คือยื่นศาลฎีกาประเด็กการเมืองเมื่อไหร่ก็ต้องหยุดปฏิบัติเลยใช่ไหม
138 คน ใช่
โอเคอ่ะไม้เด็ดมีอะไรบ้างครับ
นี่ทีนี้ถามว่า แล้วคุณมีไม้เด็ดอะไรอะ
ครับ
ที่สอบไปทั้งหมดแล้วต้องฟ้องตามนั้นอะเขาบอกว่าตอนนี้พยานหลักฐานพยานวัตถุคำให้การพยาน AI
ครับ
แม้แต่ไอ้โพยสรุปออกมาว่า
อ๋อที่เป็นเอกสาร
อยู่ในมือใครใครสั่งไงของผู้ถูกกล่าวหากว่า200 คน คณะอนุมีมติไต่สวน 229 นะรายละเอียดที่บอก138
ครับ
กับ 91 บางส่วนเป็นกรรมการบริหารและเครือข่ายของพรรคการเมืองสายสีน้ำเงินครับนี่
ฐานความผิด
ฐานความผิดทุกอย่างตามพรปได้มาซึ่งสวปี 61 มาตรา 70 ประกอบรัฐธรรมนูญมาตรา 36 62 76 77 วงเล็บ 1ทุกรายที่สอบสวนปากคำ ปฏิเสธว่าไม่เคยเข้าไปเกี่ยวข้องกับการฮั้วสว แต่ร้ายกว่านั้นคือมีสวตัวจริง4 คนครับ
ครับ
ให้การสารภาพเรื่องฮั้วสวที่เป็นประโยชน์ต่อคดีอย่างมากและ4 คนนี้ถูกกันไปเป็นพยานครับพี่วี
ตอนก่อนนี้ถ้าใครติดตามรายการก็จะรู้ว่ามีกฎหมายกันพยานไว้เปิดช่องให้สารภาพ
ใช่ เขาเปิดช่องไว้แล้ว
แล้วถามว่าคดีที่ใหญ่เนี้ยคดีใหญ่เนี้ยในสังคมไทยในการเมืองไทยเขามีวิ่งเคลียร์ไหมมีวิ่งเคลียร์ไหม
มีครับ
มีครับ
ผมถามเหมือนกันว่าตกลงคดีฮั้วสวที่จะสอยกันอย่างนี้แล้วตัดสิทธิ์กันอย่างเงี้ย
ใช่
ตกลงมันวิ่งแจกกล้วยกันไหม เขาบอกว่ากล้วยเพ่นพ่านครับ
อันนี้สวสำรองให้มาออกมาพูดนะต้องบอกว่าสวสำรองนะ
เขาบอกว่าข้อมูลที่เปิดเผยมาจากอัครวัฒน์พงษ์ธนาชวลิตกุลเนี่ยเป็นข้อมูลที่อันพึงเชื่อได้ว่าครับว่ามีกระบวนการแจกกล้วยกัน5 ถึง 10 โล
ตอนนี้รู้สึกว่ากล้วยในตลาดจะถูกมากนะแต่กล้วยตรงนี้แพงเหรอ
มัน กล้วยแพงแล้วนะแพงหรือเปล่าผมไม่รู้รู้แต่ว่ามีกระบวนการนี่อนุเขาท้าทายอย่างนี้นะพี่วี
อ๋อเหรอ ครับ
เสนอไป229
229อ่ะ
จำไว้ดีนะ
เลขจำ229นะฮะ
ส่วนจำนวนที่ถูกฟ้องจริงๆจะเป็นเท่าไหร่นะ
นั่นน่ะสิ
มันจะไปอยู่ที่ชุดใหญ่กับเลขาและสำนักงาน
คำถาม
ถึงตอนนั้นจะรู้ว่ากล้วยแพงไม่แพง
คือตอนนี้คนทั่วไปเนี่ยรู้แล้ว <laughs> ว่าเลขที่ออกเนี่ยคือ229อย่าไปซื้อลอตเตอรี่ซื้อหวยนะ229แต่ถ้าวันหนึ่งบอร์ดชุดใหญ่ออกมาเนี่ยน้อยกว่าเดิมคือถ้ามากกว่า229ไม่เป็นไรฮะคือถ้าน้อยกว่าเดิมต้องอธิบายกันเยอะ
ผมว่าสนุกสนานครับ
ครับ ขั้นตอนที่บอกมี4ขั้นตอนนะ
10 พี่วี ไอ้นี่คือเขาชี้แจง
พยายามบอกกันหลายขั้นตอนมี4 ขั้นตอน
พยายามบอกว่าเนี่ยขั้นตอน
ที่มันช้าเนี่ย
ตรงนี้ ขั้นตอนตรงนี้จบแล้ว
ใช่
ขั้นตอนนี้จบต้องเสนอไปที่นี่
นี่ขั้นตอนนี้
เสนอผ่านผู้อำนวยการฝ่ายคุณดูกระบวนการก็ดี
โอ้โหนี่
ผู้อำนวยการฝ่ายรองผู้อำนวยการสำนักผู้อำนวยการสำนักเลขาหนังสือราชการกว่าจะผ่านทั้งหมด14 วันน่ะ
แล้วจริงไหมที่เลขาแสวงบอกว่าจะให้คนอื่นทำเรื่องนี้
ใช่เพราะท่านเป็นผู้อำนวยการเลือกตั้งทั่วประเทศ
มีส่วนได้ส่วนเสีย มีส่วนได้เสีย
ลงนามไม่ได้เพราะมีส่วนได้ส่วนเสีย
ก็
เพราะฉะนั้น
แฟร์นะ
มันจะมีรอง
ก็แฟร์นะ
เลขาธิการกกต.เป็นผู้ลงนาม หลังจากนั้นจึงมีอนุวินิจฉัยชี้ขาดว่าที่ตั้งเรื่องมา
ขั้น ครับ
ตกลงว่ายังไง หลุดก็หลุดกันตรงนี้ครับ
นี่ถ้าหลุดตรงไหน
หรือไม่ก็หลุดในชั้น 4ครับ
ผมว่าถ้าหลุดขั้นนี้มันลำบากอะกรรมการชุดใหญ่ก็ลำบาก
ไม่รู้แหละไม่รู้แหละ
แล้ว
ทั้งหมดทั้งมวลรอลุ้นกันด้วยความระทึกครับ ตอนนี้กกต.พยายามบอกว่าไม่ได้ยื้อไม่ได้อะไรทั้งสิ้นเป็นไปตามกระบวนการ พี่วี เขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยตอนนั้นพี่วีจำได้ไหม
จำได้
จำได้ปะ
9 บค
มีหนังสือของกกต.แจ้งข้อกล่าวหาไปยังผู้ที่เกี่ยวพันทั้งหมด
ครับ
นักข่าวบอกว่ามันจะเกิดวันนี้ จำได้ปะ
จำได้
ปรากฏว่าประธานกกต.บอกว่า
ไม่เป็นความจริง
ได้บินจากข่าวลือวันที่ 9 เปลี่ยง
เปรี้ยง
เจ้าหน้าที่ทยอยนำหนังสือกกต.ทั้งหมดลงนามโดยร้อยตำรวจเอกชนินทร์รองที่เป็นรองเลขาธิการกกต.เนี่ยและเป็นหัวหน้าชุดเนี้ย ไปปิดประกาศบ้านสวอย่างน้อย6คนน่ะที่อยู่ในกรุงเทพ
และสุดท้ายตัวเลขล็อตแรกนั้นก็คือ 55หลังจากก่อนนั้นประธานเพิ่งพูดเองนะว่าไม่มีอ่ะครับ
คุณดูที่จริงเปล่า ตอนนี้คดีสวมันบานปลายครับมันเป็นบานปลายเฉพาะในส่วนของคนที่ร้องและคนที่ไปร้องครับพี่วี
และคนที่ไปร้องตอนนี้ต้องบอกว่าหลายส่วนนะส่วนหนึ่งคือสวกลุ่มสำรองที่เคลื่อนมาตลอดแต่ระยะหลังเนี่ยมีตัวละครเพิ่มมาอีกตัวหนึ่งนะ
นี่ นั่นคือแมวครับ
คุณแมวฮะ
กุสุมาวตีสิริโกมุตครับ
เป็นผู้สมัคร
เป็นผู้สมัครสว
ครับ
และเป็นประชาชนคนหนึ่งไล่จับหนูอยู่ <laughs> ตอนนี้ คุณแมวกุสุมาวตีเนี่ย
ถูกหนู
ถูกหนูฟ้องและวันนี้ไปขึ้นศาล
ครับ
อาญา ในคดีนี้ และประกาศว่าจะไม่มีการไกล่เกลี่ยยอมความโดยเด็ดขาด
ครับ
คดีนี้เกิดจากกล่าวหาว่าคุณอนุทินอาจจะมีส่วนร่วมกับการฮั้วสวและที่ดินเขากระโดงมีภาพด้วยเขาถ่ายกับคุณอนุทิน และมีการอ้างว่าการกระทำของตัวเองคุณกุสุมาวตีเนี่ยเป็นการใช้สิทธิ์
แก้ต่างแก้ต่างแก้ต่าง
ในฐานะพลเมือง ตามรัฐธรรมนูญเพื่อตรวจสอบความไม่โปร่งใสและตั้งคำถามถึงความเหมาะสมด้านคุณธรรมของคุณอนุทิน
ครับ ครับ
ขณะที่คุณอนุทินก่อนหน้านี้นะพี่วีออกเอกสารปึ้งชุดใหญ่จำได้ป่ะ
ต้องจำได้ทาง พรรคภูมิใจไทยแต่ปีที่แล้วแล้วก็บอกออกเอกสารว่า
ห้าม
สมาชิกพรรคกรรมการบริหารพรรคห้ามยุ่งเกี่ยวกับการ คัดเลือกสว
ห้ามไปยุ่งเกี่ยวเลยเป็นหนังสือยืนยันและเป็นคำถ้อยแถลงในนามพรรคด้วย
ครับ และวันก่อนเนี่ยคุณสทรก็บอกว่าจะเรียกฮั้วไม่ได้นะสวเนี่ย
เรียกว่า
ต้องเรียกว่าโกงเลย เพราะฉะนั้นเรื่องสวยังเป็นเส้นทางต้องดูว่าวันที่17กรกฎาคมนี้ขั้นตอนการพิจารณาไปถึงไหนแล้วจะรู้ว่าเส้นตายของสวนั้นจะยืดยาวมากน้อยแค่ไหนนะฮะ